วันนี้เรามาดูตู้เย็นกันนะครับ ต้องเข้ามาขนาดนี้ไหม ไม่อยู่หลังผมก็ได้ มันก็ไม่ได้รกเหมือนที่ผมคิดไปนะ เอาชั้นล่างก่อนเอาทีละชั้นไหม เข้ามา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  เอาแล้ว มันมีส่วนหนึ่งกับตู้เย็นไปแล้วอะ What the fuck?
ซอสมะเขือเทศ
2021 เดือน 11ยังไม่หมด กินได้อยู่มั้งแต่มันเหนียวมากนะโอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ซอสสลัดเหรอ โอ้ยมันต้องมีสักอย่างที่หมดอายุอ่ะผมสัมผัสได้มันต้องแน่ๆอ่ะ อันนี้หมดแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย
น้ำจิ้มเกาหลีเปล่า
อันนี้ไม่หมดแต่เกือบแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มเกาหลี ของพี่เอ
ทำไม มีแต่น้ำจิ้มเกาหลีเต็มบ้านเลยอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ2022ยังไม่หมด อันนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมานะ ผมหาอันที่ผมเห็นนานๆก่อนไหม เจ็บไอ้พวกแบบเนี้ย
หมดยัง
มันต้องมีบางอย่างที่ผมแบบ
ข้างใต้ขวดไงลูก
ไม่มีเดี๋ยวนะหา
ฝาขวด
เดี๋ยวนะ65ปี64ใช่ปะ
อืม
โอเค เฮ้ยไม่จัดการตู้เย็นดีอย่างนี้เหรอทั้งที่ดูเหมือนรกแล้วอะไรกันไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อ อันนี้อะไรเนี่ย แล้วนั่นนะ
อะไรอ่ะบ๊วย
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
พิซซ่าซอส วะ อันนี้ยังไม่หมด กินได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ทำไมไม่กินได้หมดแล้วต้องเอามาแล้วไปอย่างเงี้ย
อันนั้นอะไรอ่ะตา
ไหนอะพ่อ
นี่ถุงอ่ะ
ยากิโซบะ
อืม
เฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะเจออะไรที่มันแปลกๆกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ ไม่จัดการจริงเหรอ หรือว่าผมบอกแม่แม่เลยจัดการนี่ไงข้างบนนี่แหละ นี่แหละของจริง อะไรเนี่ย
เอ้า ทำไมเป๊ปซี่ไปไว้ตรงนั้นอ่ะอ๋อไม่ใช่อันนั้นมันยานาง
คูลิ่งแพด
แข็งปุ๊ก
ไอ้พวกเลยเห็นไหม ต้องมีสักอัน ไอ้กุ้งนี่กินได้อยู่ใช่ไหม
ได้กุ้งแห้ง
แน่ใจเหรอ
เอาไว้ใส่ส้มตำ ใส่ยำ
เสร็จคือมันจะไม่มีจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ปิดคลิปไหม
เออ
ปิดคลิปแล้ว